หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ภายหลังจากที่ทักษิณชินวัตรได้กลับเข้าคุกที่เรือนจำคลองเปรม แล้วก็รับโทษตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ล่าสุดวันนี้เนี่ย ก็มีเรียกว่าครอบครัวเครือญาติสำคัญเนี่ยเดินทางมาเยี่ยมทักษิณ นั่นก็คือนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบหก มาพร้อมกับนางสาว เอ่อ นางเยาวภา วงศ์สวัสดิ์ น้องสาวของ เอ่อ นายทักษิณ โดยเป็นการเข้ามาเยี่ยม เอ่อ นายทักษิณครั้งแรกภายหลังจากที่ เอ่อ ติดคุก เอ่อ มาแล้วทั้งหมด เอ่อ ยี่สิบเจ็ด วัน โดยใช้เวลาเยี่ยมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสมชาย ทั้งนางเยาวภาก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน บอกว่ารู้สึกเห็นใจพี่ชายเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมาติดคุกในตอนแก่ ตัวทักษิณเนี่ยกำลังใจดี แล้วก็เข้าใจ แล้วก็ยอมรับสภาพของการ เอ่อ ติดคุกดังกล่าว และว่าระหว่างพูดคุยเนี่ยก็ไม่ได้คุยเรื่องของอภัยโทษ หรือไม่ได้คุยเรื่องอื่นๆ เป็นการถามสารทุกข์สุขดิบอย่างเดียว ทักษิณก็เรียกว่าสีหน้าสีตาใบหน้าก็ดี สุขภาพก็โอเค แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนตัวที่เป็นน้องเนี่ยก็รู้สึกเห็นใจที่พี่ชายต้องมารับกรรม ต้องมาติดคุกในช่วงที่มีอายุมากขนาดนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าเห็นใจ แล้วก็อโหสิกรรมให้กับทักษิณ